ครับ ตอนที่ผมได้ยินใหม่ๆเนี่ยปีห้าเก้านะฮะคือทุกอย่างมันพูดเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ ทุกอย่างพูดเป็นไฟฟ้ารวมถึงคนที่นั่งอยู่บนโซฟานะฮะอ้างว่าเป็นคนของพระองค์หญิงครับ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะฮะณขณะที่ผมเอ่อผมจะย้ายห้องจากตึกพงทาวเวอร์เนี่ยซึ่งที่เขาคุยดูแลฮะกับเอ่อคนดูแลตึกพงทาวเวอร์นะฮะ ก็ได้ยินก่อนนะฮะแต่ตอนนี้พอผมไปเจอตัวคนดูแลตึกพงทาวเวอร์เนี่ย เขามีการสร้างตัวครับ คนดูแลตึกพงทาวเวอร์เนี่ยเมื่อเจอตัวผมเนี่ย ผมไปประชิดให้ครับพอมองดูอีกทีหนึ่งอ๋อคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ถูกล็อกข้อมูลครับเหมือนการสร้างตัวสิ่งที่ต้องห้ามสิ่งที่เขาไม่ให้พูดอยู่ในตัวของคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ก็น่าจะโดนสิ่งที่ต้องห้ามในเหตุการณ์นี้ นะเพราะอาการมันบอกครับ เพราะอาการมันบอก เมื่อเจอผมเนี่ย ตัวเขาจะรุกลี้ลุกลนนะเหมือนการบล็อกคำครับเหมือนการบล็อกคำเพราะตอนนี้คนดูแลตึกพงทาวเวอร์เนี่ย ที่คุยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยถูกล็อกไว้ฮะน่าจะเป็นล็อกคำสิ่งที่ต้องห้ามอะไรอย่างนี้นะฮะว่า ผมได้พูดอะไรไปหรือเปล่าเช่นเหตุการณ์การลอบปลงพระชนม์ในหลวงรัชกาลที่แปด เหตุการณ์การสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านยังไม่สวรรคตเลยท่านยังพักรักษาที่โรงพยาบาลแต่มีการสร้างตัวของใครของมัน การสร้างตัวเขตใครเขตมันจะไม่มีใครรู้ว่าผมนั้นกำลังยืนฟัง แม้แต่มีตัวสลายชิปแม้แต่ตัวที่ฟังในระดับการหาคำในตัวคนในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็จะไม่รู้ ว่าผมนั้นกำลังฟัง แล้วก็เห็นนะ คือรอบตัวเนี่ย มันมีแต่คลื่น เวลาพูดเนี่ย มันก็ยังเป็นคลื่น นะมันเป็นเหมือนการพูดแผ่นไฟฟ้า หลังจากนั้นคล้ายเป็นการตั้งตัวตั้งเวลาการสร้างตัวให้ไอ้พวกนั้นมายังไอ้พวกนี้มาหรือยังนะฮะเหมือนการใส่ตัวในประชาชนแล้วก็ส่องดู แต่ผมยังเป็นตัวไฟฟ้าอยู่ภายในเออมันก็จริงครับมีมาจริง หลังจากนั้นมีการพูดว่ามันมาแล้วอะไรประมาณนี้มันเดินมายังมันมาแล้วนะฮะ ก็เห็นคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์เนี่ย เออ <coughs> มานั่งบนมานั่งตรงโซฟานะฮะ ผมยืนอยู่หลังกำแพงครับผมได้ยินเสียงการพูดว่าฝั่งโปรแกรมและบอกว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ พวกกูเล่นอีกเยอะ การตั้งตัวตั้งเวลาที่ให้พวกมันได้มาเจอกันนะฮะน่าจะเป็นการใช้ตัวเส้นทางผ่านในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ การเคลียร์การจราจรความปลอดภัยที่มีการใช้ตัวก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จ เป็นรูปแบบการใช้ตัวรูปแบบเดียวกัน กับที่ผมเดินเข้าไปในเขตแนวนั้นน่าแปลกครับ